ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับสำหรับช่องทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับหรือเจ้าของช่องบ่าวโทนนั่นเองครับทุกคนที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับได้มีการติดป้ายครับบันทึกวิดีโอไลฟ์สดโปรดขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับเรียกได้ว่าป้ายที่ติดเนี่ยนะครับก็คือทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าติดแบบเนี้ยมันเป็นสองแง่สองง่ามหรือเปล่าเป็นดาบสองคมหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งพี่บ่าวโทนนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับผ่านช่องตัวเองเนี่ยบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับที่เข้ามาถ่ายเนี่ยนะครับไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก่อนซึ่งบ้านของน้องเนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับทุกคนอันนี้อุ้มก็เห็นด้วยกับทางพี่บ่าวโทนแบ้น้อยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปถ่ายเนี่ยนะทุกคนนี่คือเป็นแบบพื้นที่ส่วนบุคคลจริงๆนะอย่างอันนี้คือเขาติดแบบไม่ใช่ติดเพื่อ เอฟ ซี นะครับอันนี้เขาติดเพื่อให้ยูทูบเบอร์หรือให้ TikToker ต่างๆเนี่ยที่มีผู้ติดตามเยอะๆหรือเป็นยูทูบเบอร์เนาะได้มีการขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อนนั่นเองครับอันนี้อุ้มว่าถูกต้องมากๆแล้วครับทุกคนเพราะว่าอย่างบางคนเนาะไลฟ์สดเนี่ยมาตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงเข้าไปในบ้านจนถึงตอนน้องตื่นเลยนะครับทุกคนนะมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบส่วนตัวมากๆนะครับทุกคนอันนี้อุ้มเห็นด้วยกับพี่บ่าวโทนมากๆซึ่งชาวเน็ตบางคนนะครับก็ไม่เข้าใจบอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้ไม่ต้อนรับ เอฟ ซี แล้วหรือเปล่านะครับซึ่งในข้อความที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าไม่ได้ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเขาหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยจะไปถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ยต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนไหมซึ่งพี่อุ้มมองว่าตัวนี้คือถูกต้องมากๆแล้วครับที่ติดไว้นะครับเพราะว่านะครับการถ่ายทำอะไรต่างๆบนพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆครับอย่างบางทีเขาแก้ผ้าอยู่อย่างบางทีเขาแปรงฟันอยู่เราจะไประราบระล้วงถ่ายเลยแบบนี้มันก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับให้เขาเตรียมตัวก่อนนะครับที่เขาเนี่ยจะได้แบบมีเตรียมตัวเวลาแบบแต่งสวยหน่อยเพื่อที่จะได้มาออกกล้องนะครับทุกคนไม่ใช่อยู่ดีๆก็เข้าไปถ่ายเลยบางคนอาบบางทีเขาอาบน้ำอยู่แบบนี้ถ้าเป็นเราล่ะเราจะพอใจไหมใช่ไหมครับต้องใจเขาใจเรานะครับทุกคนสำหรับชาวเน็ตที่ไม่เข้าใจเนาะต้องใจเขาใจเราแต่อุ้มว่าส่วนมากคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ป่วนซะมากกว่านะครับนะสำหรับการติดป้ายแบบนี้นะครับทุกคนเนาะอุ้มคิดว่าไม่ได้รุนแรงไม่ได้ร้ายแรงอะไรกับยูทูบเบอร์ซึ่งอย่างตัวอุ้มเองเนาะถ้าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอุ้มก็ไปขออนุญาตได้นะครับขออนุญาตพี่บ่าวโทนขออนุญาตแม่นหน่อยขออนุญาตได้เขาก็คงจะอนุญาตแหละครับทุกคนไม่มีใครแบบว่าไม่อยากให้ทางยูทูบเบอร์หรือสื่อเข้าไปถ่ายหรอกนะครับทุกคนเพียงแค่ขออนุญาตก่อนเท่านั้นเองทุกคนเป็นมารยาททางสังคมง่ายๆเลยครับที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจเนอะทุกคนตอนนี้ก็คืออ่าพี่บ่าวโทนเนี่ยก็โดนทัวร์ลงค่อนข้างที่จะบ่อยนะช่วงนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้พี่บ่าวโทนด้วยแล้วกันกับเรื่องราวที่อ่ พี่บ่าวโทนเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอชาวเน็ตชาวเน็ตที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยก็ไปคอมเมนต์บอกว่าทำไมต้องถ่ายลงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับซึ่งพี่บ่าวโทนก็ได้ออกมา ชี้แจงแล้วนะว่าการถ่ายคลิปวิดีโอลงเนี่ยคือการปรึกษา เอฟ ซี แฟนคลับว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยควรทำดีไหมนะครับเพื่อเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านของบ่าวโทนมันเป็นบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือที่บ้านเนี่ยกำลังก็มีกระแสในเรื่องนี้นะครับอุ้มก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนส่วนตัวอุ้มก็มองว่าแบบนี้เป็นเป็นเรื่อง ที่ดีมากๆแล้วนะครับที่ควรจัดระเบียบยูทูบเบอร์นะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่มันเป็นมารยาททางสังคมง่ายๆเลยครับทุกคนเนาะที่แบบ ที่ควรจะรู้จริงๆนะครับอ่าอย่างบ่าวโทนบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มาในคราบ เอฟ ซี ของน้องก็มีครับอย่างบางทีเนี่ยบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งแต่พอเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ยกมือมาไลฟ์สดแล้วทุกคนซึ่งมันไม่ใช่เนาะมันต้องขออนุญาตก่อนว่าวันนี้ฉันจะมาบันทึกวิดีโอหรือจะมาไลฟ์สดนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งสิ่งที่เข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะซึ่งหลายคนนะครับอย่างยูทูบเบอร์บางคนเนาะก็ได้เข้าไปถ่ายในช่วงที่น้องเนี่ยกำลังมีกระแสเปรี้ยงปร้างใหม่ๆเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหลายช่องนะครับก็ถ่ายแบบ ตอนน้องตื่นนอนก็มีแบบอันนี้ไม่ได้ว่าแบบอันนี้นะแต่ว่าแบบมันบางทีมันแบบมันเป็นช่วงที่เขาควรที่จะได้พักผ่อนนะครับแล้วคนเนี่ยมันไปเห็นในส่วนที่มันบางทีมันไม่ดีหรือมันไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือแบบมันก็เกินไปนะทุกคนอุ้มมองว่าการถ่ายบุคคลสักบุคคลหนึ่งเนี่ยอย่างเราโดนถ่ายอุ้มเองก็ต้อง ก็ต้องให้ให้การได้รับอนุญาตจากคนที่จะมาถ่ายก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะเราก็ต้องเห็นใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วก็มองในเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆด้วยครับทุกคนเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยแม่หน่อยเอาทองมาตั้งไว้ในบ้านปึ้งห้าบาทนะครับแล้วอยู่ดีๆยูทูบเบอร์มาถ่ายทองอันนี้เลยเนี่ยห้าบาทเอาแล้วอยู่วันหนึ่งโจรเข้ามาปล้นทำไงครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องบอกแม่หน่อยก่อนว่าแม่หน่อยขออนุญาตเข้าไปถ่ายก่อนนะนะครับแม่หน่อยก็จะได้เก็บทองตัวนี้เข้าตู้นะครับทุกคนมันมันเข้าใจง่ายๆแบบนี้ได้เลยอันนี้อุ้มน่าจะอธิบายได้แบบให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆสุดๆแล้วนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปด้วยแล้วกันและเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังจะมีซีรีส์ครับทุกคนเร็วๆนี้นะครับเป็นทางแบบคุณอะไรสักอย่างคุณเต้หรือคุณอะไรสักอย่างเป็นคนเขียนบทอยู่นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆแล้วหลายคนนะครับคง ไม่รู้สิขนาดเทศกาลผู้สูงวัยเข้าผับเนี่ยยังเข้ามาแล้วตอนนี้เป็นผู้สูงวัยติดซีรีส์ดีไหมครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าผลงานของอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับก็น่าติดตามทุกๆผลงานเลยก็ว่าได้นะทุกคนเนาะแล้วก็เรื่องนี้อุ้มคิดว่าเป็นเรื่องปกติเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าสู่ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับฟังกันนะครับแล้วก็ วันนี้น้องก็ได้แสดงที่มินิคอนอ่าเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือยังอยู่แถวแถวบริเวณกทมอยู่นะครับใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้ครับทุกคนก็เป็นทางของพี่แองจี้นะแต่งหน้าให้น้องครับในช่วงนี้เนาะแล้วพี่แองจี้ก็ได้ก็ได้มีการไปเรียนเพิ่มเติมนะครับแล้วลุคที่พี่แองจี้หลังจากเรียนเสร็จวันแรกก็คือเมื่อวานอุ้มขอชมเลยว่าดีมากแล้วก็แต่งได้สวยมากๆขอตินิดนึงคือเรื่องผมนะครับคือเรื่องผมนิดนึงนะสำหรับพี่แองจี้ก็อยากให้ทำผมกับน้องเนี่ยให้ดูแบบเรียบร้อยกว่านี้นิดนึงนะครับก็แค่นั้นเองสำหรับส่วนตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองแต่นอกนั้นพี่พี่แองจี้เนี่ยแต่งหน้าออกมาได้สวยสดงดงามแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับปังมากพี่แองจี้ นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วกันเนาะก็เห็นแม่หน่อยเนี่ยพาไปซื้อแบบเครื่องสำอางอะไรแบบดีๆให้น้องเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวก็ขอให้พี่แองจี้สู้ๆนะครับก็ฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับกับการติดป้ายแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแล้วก็อุ้มคิดว่านะส่วนเรื่องของคนที่บอกว่าเป็นดาบสองคมเนี่ยถามว่าเป็นดาบสองคม อ่าจริงๆไหมมันก็มีส่วนบ้างสำหรับการเป็นดาบสองคมนะอย่างในเรื่องของกระแสต่างๆใช่ไหมครับถ้าไม่มียูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายเลยเนี่ย กระแสเรื่องบ้านเนี่ยอาจจะลดลงแต่ณที่นี้คือมันเป็นมารยาททางสังคมนั่นก็คือถ้าเราโทรไปหาแม่หน่อยหรือโทรไปหาพี่บ่าวโทนเนี่ยแล้วขออนุญาตไปถ่ายมันก็คือเรื่องราวที่ดีมากๆแล้วก็ถูกต้องมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเป็นดาบสองคมแต่ว่าเป็นดาบสองคมที่ เป็นดาบสองคมที่แบบปาดมะม่วงแล้วมันไม่เข้าอ่ะ <laughs> ทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมที่ไม่คมก็แล้วกันเนาะอุ้มถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆแล้วที่ทางพี่บ่าวโทนเนี่ยได้มานำเสนอนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้ครับทุกคนฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็รักทุกคนนะครับ